กรมการค้าภายในตรวจเข้มการรับซื้อข้าวเปลือกพบผู้ประกอบการรับซื้อข้าวเปลือกกระทำผิด2รายหากเกษตรกรไม่ได้รับความเป็นธรรมในการขายข้าวเปลือกหรือสินค้าเกษตรอื่นแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยภายหลังลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทเมื่อ 17 ตุลาคม 67 เพื่อติดตาม และตรวจการรับซื้อสินค้าเกษตรว่ากรมลงพื้นที่รวมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชัยนาท และนายตรวจชั่งตวงวัดตรวจการรับซื้อข้าวเปลือกพบว่าผู้ประกอบการรับซื้อข้าวเปลือกแสดงราคารับซื้อตามมาตรฐานความชื้นแสดงอัตราการหักลดน้ำหนักความชื้น และอัตราหักลดน้ำหนักสิ่งเจือปนตามกฎหมาย รวมถึงมีการขออนุญาตประกอบการค้าข้าวถูกต้องใช้เครื่องชั่งน้ำหนักรถยนต์ และเครื่องวัดความชื้นที่เที่ยงตรงและถูกต้องตามกฎหมาย และไม่พบการฉวยโอกาสคิดค่าชั่งน้ำหนักที่รับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกร นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สายตรวจกรมการค้าภายในได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด และนายตรวจชั่งตวงวัดตรวจสอบการรับซื้อข้าวเปลือก และโรงสีอย่างต่อเนื่องครอบคลุมแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญอาทิพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างได้แก่กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสุพรรณบุรีรวมถึงตรวจสอบการรับซื้อข้าวเปลือกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษและขอนแก่น ซึ่งได้พบการกระทำผิดเกี่ยวกับการรับซื้อข้าวเปลือก2กรณีคือ 1. ผู้ประกอบการในอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรไม่มีหนังสืออนุญาตให้ประกอบการค้าข้าว1รายปัจจุบันอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทรงาม 2. ผู้ประกอบการในอำเภอตะโกจังหวัดนครสวรรค์ใช้เครื่องวัดความชื้นสิ้นอายุคำรับรอง1ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่ชั่งตวงวัดได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับ 5,000 บาท ฝากให้ผู้ประกอบการรับซื้อสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวเปลือกปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยกรณีพบการกดราคารับซื้อต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน7ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีไม่แสดงราคารับซื้อตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับซื้อ หรือมีการคิดค่าชั่งน้ำหนักข้าวเปลือกที่รับซื้อ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้า และบริการพุทธศักราช 2542 กรณีรับซื้อข้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือทั้งปรับทั้งจำตามพระราชบัญญัติการค้าข้าวพุทธศักราช 2489 กรณีใช้เครื่องชั่งตวงวัดที่ไม่มีเครื่องหมายรับรองหรือคำรับรองสิ้นอายุในการซื้อขายสินค้า ต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีโกงเครื่องชั่งหรือใช้เครื่องชั่งตวงวัดที่มีการดัดแปลงแก้ไข ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 280,000 บาทตามพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัดพุทธศักราช 2542 สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่พบว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการขายข้าวเปลือก หรือสินค้าเกษตรอื่น รวมทั้งพบเห็น หรือทราบเบาะแสการกระทำความผิดสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ